คัมแบ็คอีกครั้งจากเฟื่อนสู่แฟน สไปรท์ SPD ทำเซอร์ไพรส์ขออุงเอิงเป็นแฟน เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาทั่วโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างสไปรท์ SPD และอุงเอิงยูทูบเบอร์สาวคนดัง ที่ก่อนหน้าได้มีกระแสดราม่ามากมาย จนมีท่าทีเหมือนว่าทั้งคู่อาจจะยุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว โดยในเวลาต่อมาฝ่ายหญิงก็ได้เผชิญกับดราม่าชุดใหญ่ จนทำให้ด้านสไปรท์ซีอีโอของบริษัทต้องออกมาประกาศยุติหน้าที่ทุกตำแหน่งของอุงเอิงพร้อมไม่พ้นสภาพเป็นพนักงานของบริษัทอย่างเป็นทางการ ล่าสุดชัดเจนแล้วเมื่อด้านหนุ่มสไปรท์ได้ออกมาทำคลิปจัดเซอร์ไพรส์แต่งห้องสตรีมมิ่งให้อุงเอิง พร้อมเผยถึงเรื่องราวดราม่าที่ผ่านมา ก่อนจะประกาศชี้ชัดว่าปกติเราก็เป็นแฟนกันอยู่แล้ว แต่ก็อยากขอให้เป็นพิธี ทุกคนจะได้รู้ว่าเราคือแฟนกันจริงๆนะ พร้อมกล่าวขอโทษอุงเอิงสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาที่ต้องเผชิญดราม่าอยู่คนเดียว ความผิดทั้งหมดเป็นเพราะว่าตนไม่ชัดเจนเอง ก่อนที่ด้านสาวอุงเอิงจะเผยคำพูดสุดซึ้งพร้อมให้กำลังใจสไปรท์ว่าทุกอย่างที่เขาทำเพราะว่าเขารักแกจริงๆ